การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ หมายถึง การปฏิบัติเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยง การให้อาหาร การทำความสะอาดที่อยู่อาศัย การป้องกันและรักษาโรคของสัตว์ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงอย่างสมบูรณ์และแข็งแรง ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของสัตว์เลี้ยงตามประโยชน์ของการใช้งานเป็น 3 ประเภท ได้แก่ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อบริโภค สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งาน สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น หรือเพื่อความเพลิดเพลิน เช่น แมว สุนัข ปลา นก กระต่าย สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อการบริโภคหรือการกิน รับประทาน ได้แก่ วัว เป็ด ไก่ หมู ผึ้ง สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน ได้แก่ ม้า วัว ควาย เป็นต้น ในการที่นักเรียนจะเลือกเลี้ยงสัตว์ อันดับแรกนักเรียนต้องรู้จักวิธีการคัดเลือกพันธุ์สัตว์ ซึ่งมี 6 หัวข้อดังนี้ 1. เลือกพันธุ์ที่ตรงกับจุดประสงค์ของความต้องการ 2. สังเกตจากลักษณะภายนอกของสัตว์ ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ เช่น ลักษณะรูปร่าง ลักษณะการเคลื่อนไหว 3. สังเกตจากผลผลิตของสัตว์ เช่น หากต้องการเลี้ยงไก่เพื่อนำไข่ไปขาย ก็ควรเลือกไก่พันธุ์ไข่ดกที่มีลักษณะดี 4. ศึกษาประวัติความเป็นมาของสายพันธุ์สัตว์เลี้ยง 5. เลือกพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น 6. เลือกพันธุ์ที่มีความต้านทานโรคสูง และทนต่อสภาพภูมิอากาศ อาหารของสัตว์เลี้ยง ในการเลือกอาหารของสัตว์ ควรคำนึงถึงหลักเกณฑ์ต่างๆ ดังนี้ 1. เลือกอาหารให้เหมาะสมกับอายุและชนิดของสัตว์ 2. เลือกอาหารที่สดใหม่ 3. เลือกอาหารที่มีคุณภาพดี ราคาไม่แพงเกินไป 4. เลือกอาหารที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ซึ่งหลักการให้อาหารสัตว์ก็มีหลักการปฏิบัติดังนี้ 1. ให้อาหารเป็นเวลาและตรงเวลา คือ ในตอนเช้าและตอนเย็น 2. ให้อาหารที่ตรงกับความต้องการของสัตว์ 3. ให้อาหารในปริมาณที่เพียงพอ และให้น้ำที่สะอาด 4. ดูแลให้สัตว์ทุกตัวได้กินอาหาร อย่าให้สัตว์อื่นแย่งอาหารกิน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดที่มีอยู่อาศัยแตกต่างกันตามลักษณะและขนาดของสัตว์ ดังนั้นการจัดที่อยู่อาศัยให้แก่สัตว์เลี้ยง จึงควรคำนึงถึงหลักการดังนี้ 1. มีลักษณะและขนาดของที่อยู่เหมาะกับชนิดและจำนวนของสัตว์ 2. มีความแข็งแรง ทนทาน และให้ความปลอดภัยจากสัตว์อื่นได้ 3. ไม่ทำลายสภาพแวดล้อม และรบกวนสุขภาพของผู้อื่น 4. อยู่ในบริเวณที่โล่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก และมีการระบายน้ำที่ดี 5. ควรใช้วัสดุในท้องถิ่น และสามารถดัดแปลงแก้ไขได้ง่าย ซึ่งในการเลี้ยงสัตว์ก็มีประโยชน์ของมันดังนี้ 1. ช่วยให้ผู้เลี้ยงมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 2. ช่วยให้ผู้เลี้ยงมีอาหารไว้รับประทาน 3. ช่วยให้ผู้เลี้ยงได้อาศัยแรงงานจากสัตว์ช่วยทำงาน 4. ช่วยให้มีปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์มาใช้ในการปลูกพืช เช่น มูลวัว มูลควาย มูลไก่ และ 5. การเลี้ยงสัตว์ทุกประเภทของผู้เลี้ยงสามารถยึดเป็นอาชีพได้ เช่น การเลี้ยงปลาสวยงาม ถ้านักเรียนเลี้ยงนักเรียนก็สามารถนำปลาสวยงามเหล่านั้นไปขายได้